Unboxing iphone 13 pro max สี Sierra blue นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับโบกันอีกแล้วนะคะแล้วคลิปวิดีโอวันนี้นะคะ เป็นคลิปที่โบตื่นเต้นมากๆอีกเหมือนเคยนะคะ คือเหมือนกับทุกคลิปเนี่ยจะรู้สึกตื่นเต้นตลอดเลย แต่ว่าวันนี้คือตื่นเต้นจริงๆนะคะโบจะมา unboxing iphone 13 pro max สี Sierra blue ให้เพื่อนๆดูกันนะคะ แต่ว่าจะบอกก่อนว่าเราไม่ล้วงลึกไปถึงสเปคหรือแบบฟังก์ชันอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าอันนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ คือไม่ใช่เป็นสายไอทีเนาะว่าจะเป็นสายแบบว่ามองแต่ภายนอกอะไรอย่างนี้เนาะก็แบบ <laughs> iPhone สีนี้คือโบจะบอกว่าสวยมากๆเลยนะคะเอาล่ะไม่พูดมากก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ จะบอกว่าเราจะมาทำเป็น unboxing กันนะคะ เพราะว่าโบได้น้องเขามาเมื่อประมาณ 3 วันที่แล้วเนาะแต่ว่าก็คือมาถึงก็คือเราต้องเปิดเลยใช่ปะเพราะว่าเราตื่นเต้นเรารอคอยมากเนาะแต่ว่าไม่มีเวลาได้ทำวิดีโอนะคะ ก็เลยวันนี้ 3 วันให้หลังนะคะ ก็เลยได้เวลามาทำวิดีโอเราก็จะมารีวิวน้องกันแบบกรุบกริบกรุบกริบนะคะ ก็คือแค่มาให้ดูว่าน้องเขาสวยยังไงนะคะ แล้วก็กล้องที่เขาบอกว่ากล้องเนี่ยมีความแบบว่าชัดมีความดีมากๆเนี่ยดีจริงหรือเปล่าก่อนจะเปิดโทรศัพท์ให้ดูกันนะคะ เดี๋ยวขอคนละไลค์ subscribe ให้โบด้วยนะคะ ฝากติดตามด้วยจะได้เป็นกำลังใจเหมือนเคยเหมือนเคยค่ะ จะได้มีกำลังใจแล้วก็ทำวิดีโอมาอีกเยอะๆนะคะเอาละค่ะ จากกล่องเลยนะเพื่อนๆก็คือกล่องเขาเนี่ยเรียกว่าจะเล็กคือบางกว่า iPhone ทั่วๆไปที่ผ่านมา แล้วโบตื่นเต้นที่จะดูสีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเหมือนโบดู YouTube อยู่คนรีวิวอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกว่าคือด้วยความที่เราดูเนี่ยสีก็แบบเหมือนแต่ละคนรีวิว แต่ละคนมา unbox มาเปิดกล่องเนี่ยก็จะแบบสีค่อนข้างจะต่างกันนิดหน่อยนะคะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขาอาจจะตกแต่งอาจจะแต่งวิดีโอหรืออะไรอย่างนี้นะคะ สีก็เลยค่อนข้างจะต่างกันโบก็เลยอยากรู้ว่าสีจริงๆเนี่ยคือเขาจะออกมาประมาณยังไงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ เรามาเปิดดูกันเลยค่ะตาดา สีก็คือทุกคนสีสวยมากๆนะคะ คือ เนี่ยแบบเห็นไหมคะ มีความแบบว่า blue แต่ไม่ถึงกับ blue แบบ blue จัดๆมีความ blue ที่แบบ ดู blue น้ำนม <laughs> ก็เรียกอะไรล่ะ blue บ้านเราแบบ blue แบบกรุบกริบนะคะ blue แบบ blue แบบน่ารักน่ารักอะเออมุ้งมิ้งฟรุ้งฟริ้งอะไรอย่างงี้นะคะ คือคลิปนี้จะบอกว่าอาจจะไม่ค่อยมีสาระนิดนึงนะคะ แต่จะมาให้ดูความสวยนะคะว่าน้องเนี่ยสวยขนาดไหนคือแบบสวยจริงๆข้างในกล่องนะคะเพื่อนๆน้องเขาก็จะมี สายเคเบิลอยู่นะคะ ก็คือสายเคเบิลของเขาเนี่ยสายชาร์จเนอะก็จะเป็นสองข้างเนี่ยไม่เหมือนกันนี่ค่ะสายของน้องเขาเห็นไหมว่า สองหัวไม่เหมือนกันเนาะคือโบไม่เคยเจอสายชาร์จอย่างนี้เนี่ยเพราะว่ารุ่นโทรศัพท์ของโบรุ่นล่าสุดเนี่ยก็คือเป็น iPhone XS Max เลยนะคะ ก็คือ 3 ปีที่แล้ว เพราะว่าโบเป็นคนที่ไม่ค่อยจะแบบเขาเรียกอะไรล่ะไม่ค่อยจะต้องอัปเดตโทรศัพท์ทุกปี หรือแบบว่าไม่ค่อยจะแบบเออต้องแบบตามโทรศัพท์ทุกปีอย่างเงี้ยโบซื้อครั้งหนึ่งโบก็จะใช้แบบ 2-3 ปีแล้วก็คือพอเห็นน้อง iPhone นะคะ 13 รุ่นนี้ที่เป็นสี blue Sierra blue ก็เลยแบบ นึกเลยว่าเออคงจะได้เวลาที่เราต้องอัปเดตโทรศัพท์แล้วล่ะ คือแบบเป็นสีที่แบบไม่เคยเห็น iPhone ทำมานะคะ ก็คือเราเลือกสีนี้เนี่ยเพราะว่าเป็นสีที่แบบว่าคนเห็นก็แบบเฮ้ย iPhone 13 อ่ะเออนึกออกว่าแบบเป็นเอกลักษณ์เป็นสีเอกลักษณ์ว่าแล้วเดี๋ยวเรากลับมาที่สายกันต่อนะคะ คือ iPhone 13 เนี่ยสายเคเบิลสายชาร์จของเขาก็จะมี 2 ฝั่งที่ไม่เหมือนกันอย่างนี้เนาะทุกคนก็คือเนี่ย สองฝั่งเขาเรียกอะไรล่ะก็คือฝั่งหนึ่งเสียบไปในอะแดปเตอร์ใช่ไหมคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็คือเสียบไปในโทรศัพท์เนาะ อันที่จริงโชคดีนะคะ เพราะว่าในกล่องเนี่ยทุกคนเขาไม่มีอะแดปเตอร์มาให้นะคะ ก็คือเขามีแต่สายเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคนที่ไม่มีอะแดปเตอร์ตัวนี้ค่ะอะแดปเตอร์อย่างเงี้ยก็ต้องซื้อนอกนะคะ แต่ว่าโบโชคดีที่ โบจะใช้อะแดปเตอร์ตัวเดียวกับ iPhone ไม่ใช่ iPhone สิ โบจะใช้อะแดปเตอร์ตัวเดียวกับiPad นะคะ iPad Pro ที่โบได้ที่โบมีเนาะ ก็เลยไม่ต้องซื้ออะแดปเตอร์ตัวใหม่นั่นเองเนาะ แต่ถ้าใครที่ไม่มีอะแดปเตอร์ตัวนี้ก็อาจจะต้องซื้ออะแดปเตอร์เพิ่มนะคะ แล้วก็เนี่ยก็เสียบอย่างนี้แล้วก็ฝั่งนี้ก็คือเป็นชาร์จโทรศัพท์เนาะ แล้วก็ในกล่องนะคะมีอะไรอีกในกล่องก็จะมีอันนี้โบ <laughs> เอาออกมาจากกล่องแล้วเนาะ อันนี้เป็นเหมือนตัวใช้ เปิดแผ่นใส่การ์ดนั่นเองเนาะใส่ซิมการ์ดนะคะ ข้างในก็ธรรมดาเนาะก็ไม่มีอะไรเป็นแบบ Apple Card ธรรมดาค่ะ ก็ไม่แน่ใจนะคะว่าทำไมเขาถึงไม่ใส่อะแดปเตอร์มาให้นะคะ เป็นเพราะว่า Apple อยากจะแบบช่วยลดโลกร้อนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยไม่อยากจะทำแบบชาร์จแบบเขาเรียกอะไรล่ะอะแดปเตอร์มาให้เนาะน้องเขาด้านหน้านะคะ เขาก็จะมีแบบเขาเรียกอะไรล่ะแบบกันแบบตัวอย่างนี้เนาะให้เราเปิดตรงหน้าจอนะคะ ตัวปิดหน้าจอตัวป้องกันหน้าจอนั่นเองเนาะแต่เราก็มาเปิดกันนะคะ ก็จะ นี่เลย ตาดา วันนี้โบบอกนะคะ เรามาทำเป็น unboxing กันเพราะว่าโบเปิดใช้แล้วเนาะโบก็ตั้งค่าน้องอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะข้างเนี่ยก็จะมีแบบเห็นไหมคะแบบเหมือนโดนแสงแล้วเขาจะเหมือนเล่นแสงอะเออจะแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอย่างเงี้ย นะคะ ทรงเนี้ยจะเหมือนรูปร่างของเขานะจะ ทำให้โบนึกถึง iPhone 4 นะคะ ถ้าเพื่อนๆนึกออก iPhone 4 เนี่ยก็จะเป็นรูปร่างประมาณนี้นะคะ ซึ่งก็จะแตกต่างกันสิ้นเชิงนะคะ จาก iPhone XS Max ที่โบใช้อยู่ใช้มานานมากดึกดำบรรพ์นะคะ ก็คือแตกต่างกันแบบมากๆเลยนะคะ ตัวกล้องของเขาทุกคนก็จะมีความกว้างมีความใหญ่ขึ้นนะคะ ตัวนี้ของโบเนี่ยอยู่ที่ 256 กิกะไบต์นะคะ ราคาก็อยู่ที่ 46,900 บาทนั่นเองนะคะ ก็ถือว่าราคาก็แพงนะคะ แต่ว่าขนาดนี้เนี่ยเพราะว่าโบคิดว่าสำหรับโบเนี่ยคือพอเนาะไม่ต้องเอาถึงขนาดแบบ 500 หรือว่า1 TB ใหญ่ไปแล้วก็แพงไปด้วยค่ะ แต่ว่าสำหรับโบขนาดนี้โบถือว่าก็เป็นขนาดที่พอเหมาะพอดีสมควรเลยนะตัวแบตเตอรี่นะคะ ที่เขาบอกว่าแบตเตอรี่เนี่ยทนขึ้นนะคะโบจะบอกว่าทนขึ้นจริงๆ เพราะว่าโบชาร์จครั้งล่าสุดเนี่ยก็คือตอนที่โบได้เขามานะก็คือเมื่อ 3 วันที่แล้วนะคะ ก็คือยังใช้ได้อยู่ยังเหลืออีก 7%น่ะ3 วันแล้วเนาะแต่ว่าอันนั้นก็อาจจะอยู่ที่ปริมาณการใช้ของแต่ละคนด้วยนะคะ แต่ของโบเนี่ยคือโบไม่ค่อยจะถึงกับแบบติดโทรศัพท์มากๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือแบตเตอรี่โบก็อยู่มาได้ 3 วันแล้วอะโบยังไม่ได้ชาร์จแล้วก็ถือว่าเขาแบตเตอรี่เขาความชัดของกล้องนะคะ โบก็คือยกให้เลยนะคะว่ากล้องเขาทำมาดีจริงๆ คือชัดจริง ๆ คือโบไปถ่ายรูปเนี่ยไม่ต้องใช้กล้องเลยอะโทรศัพท์อย่างเดียวได้เลย คือชัดค่อนข้างที่จะแบบเทียบเท่าใกล้ๆกับกล้องที่โบใช้อยู่นะคะ กล้องของโบเนี่ยเป็นกล้องถ่ายรูปเนี่ยเป็นของ Sony ZV-1 นะคะ ก็คือแบบความชัดเจนเนี่ยเรียกว่าเทียบเท่ากันค่อนข้างที่จะใกล้เลยนะคะทำมาดีจริงๆดีมากๆเลยค่ะ
และนี่คือโหมด macro นะคะปูมาเปรียบเทียบให้ดูว่ากล้องของเขาเนี่ยคือถ่ายใกล้แค่ไหนนะคะวิดีโอก็จะไม่แตกนั่นเองนะคะ
เขาบอกว่ารุ่นนี้นะคะ แต่โบยังไม่เคยทำตกเนาะรุ่นนี้เขาบอกว่าคืออึดขึ้นนะคะ แล้วก็ทนทานขึ้นนั่นเอง วันนี้พยายามใส่เสื้อมาแบบว่าให้เหมือนกับสีโทรศัพท์เนาะก็ยังแบบ ไม่ถึงกับเหมือนเยอะ แต่ก็ใกล้ที่สุดเท่าที่จะหาได้เต็มๆนะคะ
รีวิวนะคะ
รีวิวหลังการใช้แบบเต็มๆเนี่ย ถ้าใครอยากดูเดี๋ยวก็ฝากคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ เดี๋ยวโบจะอาจจะมาทำให้ดูกันเนาะนะคะสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะคะ
ถ้าเพื่อนๆอยาก
ก็ลากันไปก่อน อย่าลืมนะคะ ก่อนจากกันไปก็ฝากคนละไลค์ subscribe แล้วก็กดแชร์ให้โบด้วยนะคะแล้วเจอกันอีกคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย